คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำกับสวัสดีนะท่านผู้ชมวันนี้เรามาพบกับเกม ขุนทรัพย์แห่งแอตแทกค่าย PG นะจ๊ะหรือสาวถ้ำนะวันนี้พกทุนมา 700 บาทนะปรับเป็นแรกไป 5 บาทแล้วเปิดเทอร์โบไปนะจังหวะนี้ มาถึง K มาแล้วแล้วสวย J มาไหลไปอีกฮะแล้วหน้าเขียวลงมาหรือเปล่าโอ้โหหน้าเขียวลงมาแล้ว Y ชักลงมา คู่หน้าม่วงมาอีกแล้ว Y เชื่อมลงมาอีกจังหวะนี้โอ้โหสวยครับ แล้ว Y ตัวใหญ่ลงมาแล้วเชื่อมกับ J กับ K ไปจังหวะนี้แล้วหน้าเขียวลงมาอีก A หรือเปล่าA ไม่ลงจ้ะจังหวะนี้โอ้โหล่อไปก่อน147 บาทกันไปเลยทีเดียวนะจังหวะนี้ ไล่ bet ไป10 บาทดูต่อฮะ K มา แล้วหน้าเขียวมาสวย แล้ว Q ไหลไปฮะ แล้ว Y โผล่มาสวยจังหวะนี้คู่หน้าเหลืองไปฮะแล้วหน้าส้มไหลลงมาอีกจังหวะนี้ โอ้โหเรียบร้อยโรงเรียนจีนนะจ๊ะท่านผู้ชม รางวัลก้อนโตโผล่ออกมาอีกแล้ว320 บาทกันเลยทีเดียว แล้วหน้าม่วงมา ยังไม่มีอะไรฮะแล้ว J ไปอีกสวย แล้ว10ลงมาฮะ10กับเขียวไปสวยจังหวะนี้แล้ว K ต้องลงฮะแล้ว K ลงมาสวยๆเหมือนในหมวยเดินมาจังหวะนี้โอ้โห สุดจัดฮะล้างหน้ากระดานไปดอกนี้ super mega ออกมาแล้ว 3,469 บาทเข้าไปเลยทีเดียวนะจ๊ะ โอ้โหโบ๊ะบาจริงๆวันนี้แล้วล้างหน้ากระดานมีฮะสาวถ้ำ โอ้โหแตกแบบยับยับฮะแตกแบบรัวๆไปครับ212 บาทกันไปอีกแล้ว แล้วขออนุญาตไล่ bet ไป20นะฮะท่านผู้ชมจวดไปนะ bet 20จังหวะนี้แล้วหน้าม่วงมาสวย ยังไงแล้วหน้าน้ำเงินไหลไปฮะจังหวะนี้10มา10ลงมาแล้วเชื่อมครับล้างหน้ากระดานไหมจังหวะนี้แล้ววายโผล่มาอีกครับ เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะฮะโอ้โห ไหลไปดอกนี้ท่านผู้ชมสวยๆ super mega โผล่มาอีกแล้ว 1,312 บาทกันเลยทีเดียวจังหวะนี้นะฮะเหมือนเดิมนะจ๊ะท่านผู้ชมครับถ้าใครสนใจเป็นสมาชิกเว็บเดียวกับเรานะครับคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะท่านผู้ชมฮะเว็บเราเว็บตรงไม่ผ่านอย่างนี้นะครับฝากถอนโอนไวรองรับทุกระบบรองรับทุกธนาคารถูกมันนี่วันเล็กก็รับฝากถอนไม่มีขั้นต่ำระบบ auto นะแล้วเรียบร้อย423 บาทกันไปเลยทีเดียว ไล่ bet ขึ้นมา30ฮะ Q มาสวย แล้ว Y กับ K มาฮะ จังหวะนี้แล้ว J มาอีกฮะจังหวะนี้หน้าม่วงไหลลงมาโอ้โหนะล่าน้ำเงินหน้าน้ำเงินหรือเปล่าฮะน้ำเงินโผล่มาดอกนี้แล้ว Y มาอีกครับ ไหลไปฮะท่านผู้ชมไหลไปอีกแล้วหน้าเขียวมาอีกครับสวย โอ้โหไหลเป็นน้ำฮะไหลไปจังหวะนี้ครับสุดจัดฮะ ไปให้สุดไปดิโอ้โหแล้ว J แตกไปแล้วแล้ว Y ลงมาเชื่อมกับ K หรือเปล่าครับ K ลงมาอีกแล้ว โอ้โหไหลยาวแบบนี้ฮะ แตกกันไปเท่าไหร่ฮะโอ้โห super mega 6,534 บาทกันไปเลยทีเดียว จังหวะนี้ฮะแตกแบบระยำใจกันไปเลยนะแล้วไล่ bet ไป50ไปดูต่อแล้ว J กับ Q มา แล้ว K ลงมาเชื่อมอีกฮะสวยชักว่ายตกลงมาคู่หน้าส้มไป สวยๆครับเต็มคาราเบลไปดอกนี้แล้ว K ไหลลงมาอีกจังหวะนี้ โอ้โหเรียบร้อยฮะ แบบนี้หวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียว 26,017 บาทกันไปเลยนะโอ้โห วันนี้สาวถ้ำแตกแบบระยำใจกันไปเลยทีเดียวนะเราก็ต้องพอกันเท่านี้ไปก่อนนะจ๊ะท่านผู้ชมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับจุ๊บจุ๊บ